ไอ้น้อง
บอล
เอามาจีบกันเปล่ามาจีบกันเปล่า
อัน นั้นหมีเรานะ
ใช่เอามาจีบกันเปล่าตอนนั้นอ่ะ
อันนั้นหมีเรานะเห็นหมีเปล่า
เฮ้ยเธอขอไลน์หน่อย ขอไลน์หน่อย เฮ้ยเธอขอไลน์หน่อยสิ เออ เฮ้ เฮ้เฮ้
ท้องมันอย่างเงี้ยวิวแบบเหมือนมีแบบผีเสื้อเคยเป็นไหม
ทำมือหน่อย
ขนลุกว่ะ
ต่อข้างนี้นะพี่ ข้างละ10 นาทีโอเคปะ อันนี้มันเดี๋ยวสิ
แกตีเราว่าเราช้ำ
โอ้ยมืออ่อน
เกินไปละ
เปิดดูไหมน่าจะช้ำช้ำเลยอะพอรู้สึก
อย่างเงี้ยนะ
ไม่ก็เรารู้สึกตั้งแต่เดินแล้ว มาตียิ่งมากกว่าเดิม
ทก บอบบางมันเถอะ ถ้าช้ำง่ายขนาดนั้นอะ
โอ้ย เคยเปิดให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอว่าช้ำง่ายไม่เชื่อเลยมั้ง นี่นี่นี่
ว่าใครไม่เนี่ย เย่ แปลว่าอะไรเหรอ แล้วอย่ามาหันน่ะ
หันหน้าหันหัวหันตัวหันขา
สบายไหม ของเธอผู้หญิงผู้ชาย น้องเหลืองผู้หญิงผู้ชาย
ใช่
นิ้วด้วยพี่นิ้วด้วยนิ้วด้วย ไม่มีแรงเลย โอ้
นวดมือให้หน่อย เขายังนวดมือเลย ทำให้มันกึกกึกดิไอ้นิ้วโป้งอะนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
ทำแบบบอลไม่เป็น
แบบนี้เราก็ทำเป็นไหมบ้าหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไงวะ
ได้เดี๋ยวค่ะ
ฉันเลยตอนเด็กเที่ยวโมตอนว่าแต่ถ้าอะไรนะถ้าเกิดอย่างเงี้ยคือแบบชาติที่แล้วเคยเจอกันแบบเป็นอะไรไม่รู้เลย
เรือสวย อ๋อขึ้นมาทำอย่างนี้เว้ย
เอออย่างเงี้ย
ปิด เราเคยเจอกันก็ปัญญาอ่อนเลย
ที่แล้วเคยเจอกันเคยเล่นเหมือนกันเหรอ
เออ
เออเข้าใจละ
แล้วบางทีแบบบางคนแบบปิดแล้วเปิดมาไม่เท่ากันไง
เออให้เราไม่เคยเจอกันเว้ย
งงเลย เอออะไร
นี่ชาติที่แล้วเราเจอกันเหรอ
จะผี
เอาใหม่ดิ
นวดไล่นิ้วไล่นิ้วไล่นิ้ว
ก็ไม่หัน
มันต้องมันอยากดูเส้น
มันต้องตรงกันก่อนดี
มันต้องตรงแบบฝ่ามือเว้ย
เสียงมายังพี่
อ๋อเหรอ
เอออย่างงี้
อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังไม่ตรง
เสียงพี่แบบ
มือ
อ๋อ
ตอนอัดเสียงเหมือนไม่ใช่เสียงพี่อ่ะ
เธอเล็กอะ
ทำไมอ่ะ
มันหนาๆไงไม่รู้
เกือบเจอกันชาติที่แล้ว
เออไงเส้นเสียงมันหนามาก
เราอยู่อเมริกา
ชาติที่แล้วเธอเป็น
เพราะว่ามัน
อยู่
หมา
ป่วยมันบวม
เธอไม่ได้เป็นคนหรอกชาติที่แล้ว
มันบวมอ่ะ
อืม
นึกดูออก
บวมดิมันอักเสบอ่ะ
ฟังแบบโอ้ยชัดเลยแม่งนี่ไม่ใช่เสียงพี่ว่ะ
เอาลิ้นลงมาอีก ลิ้นลงมาอีก
ถ้านวดเท้าได้นะให้นวดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
บางทีก็มากเกินให้เนาะ ครั้งนี้นิ้วไม่ได้นวดเลยพี่
มีถุงใต้ตา
ฉันเคย
ขูดถูหวยเฮ้ย
เออ
ลูกถูหวยเหรอ
<laughs> นวดไม่เป็นอ่ะ
ไม่น่ารักนะ
เออจัดไป
เออ ไม่น่ารักจริงๆอันเนี้ยน่ารักกว่า
ไม่มีทำอย่างนี้
คือจริงก็เป็นคนไม่น่ารักไงแต่ถ้ามีเนี่ยมันจะดี
ทำไงพี่มา
ดึงกึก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 ทำไม่เป็นเหมือนกัน
ถ้าเราตาโตกว่านี้
พี่รู้วิธีนวดอะไรมา
ก็ยองยิ้มตาโตดิ
ชอบไปนวด
นวดหัวหน่อยได้ปะพี่นวดเป็นหัวเป็นปะ นวดหน้า นวดหน้าในฝ่าเท้า
นวดหน้าด้วยปะ
แต่ว่าตาไม่แข็งอะตาโตแต่ตาไม่
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
โหพี่สุดยอดมาก ไม่ใช่นวดไปนวดมาลืมท่าเต้นหมดยก วัด
เขาบอกว่า
เขาบอ
มาเก่ง
มันตูด
กว่าต้อง
เกิน
เลย
ดึงออกเอาน้ำดึงเข้ามา แต่พี่เขาบอกว่าก็มีแบบหลุด
ก็ต้องฟิลเลอร์ทับไปด้วยอ่ะ
พี่ไปนวดที่ไหนผม
แถวบ้าน
นวดอะไรผม
นวดไทยทั่วไปนี่แหละ
เป็นชั่วโมงเหรอ
เออส่วนคนเป็น
เออ
แพงวะ
เยอะตรงเนี้ย
ไม่
เคยเหรอ
เพราะว่ามันหนาไง
แพง
ร้อยกว่า
200
เป็นคนจีนไง
คุ้มปะ
ก็โอเคอะก็ดีอะแต่
เอาเราไม่มีแผลเลยเหรอ
ผ่อนคลายเลยอะ
แล้วแต่แล้วต้องอ่ะไม่มีหมอ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เออนี้ตรงรอยพับ
ประจำไง
อ๋อ
เออ
หมอสวยเปล่า
คนแก่
แล้วทำตาสองชั้นเพิ่มมาเนี่ย
เขานวดให้เราดีเลยฮะ
อืม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูด
มีแบบเก็บชั่วโมงเสริมไหม10 ชั่วโมงฟรี1 ชั่วโมง
มีโปรโมชั่น
มี เหรอ
เออ
น้องไม่เคยไปนวดว่าอยากไปนวดบ้าง
แต่ไม่รู้นะทำไม่รู้นะ
ไม่นวดเด็ก
ไม่ทั่วเหรอเนี่ยนะ
ว่างๆอ่ะ
เออจมูก
เป็นนวดไทย 77
อ๋อจมูกเหรอ จมูกตัดปีกด้วย
ใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่หลับเหรอ
รู้แล้วไม่ต้องพูดบ่อย
ตัดปีกด้วย
เจ็บหลัง
ตัดแล้วก็
เจ็บเวลากดไหล่
ตัดแล้วกาวมาแล้วก็
เอาเดินไปบอกกล้องเลยปะ
ขีบติดตัว เย็บติด
เจ็บปะ
เวลาแบบไม่ทำก็ไปนวดนี่
เราอย่าทำปากอะเย็บปากกันวะ
โน
โอ้ยเอมปากบางหมดแล้ว
อะไรนะ
What
ไม่เหลือเท่านี้
อย่างน้ำเป็นเรียกอะไรอ่ะ
ถ้าสมมติเราไม่ปวดตัวเราไปนวดได้ไหมพี่อยาก
ลองมาเทียบลองมาเทียบดิลองมาเทียบดิ
ปากเขาจิ้มลิ้มน่ารักเหอะ
ถ้างั้นต้องนวดไอ้นี่อโรมา
เย็บดิ
เดี๋ยวลองเอามาทาบ
เทอรา
คืออะไร
อโรมาเทอรา
ปากเขาจิ้มลิ้มน่ารักเหอะ
ที่เขาใช้ ยาน้ำยา
ใช่
เออมัน
เคยถามคนอื่นปะ
แพงไหม
เคยมีผู้หญิงจะมาจูบเต็มเลย
ฟรีเรา
เคยถามคนอื่นไหม
เคย
เคยถามไหม
ใครจะมาจูบแก
ถาม เฮ้ยมันมีนะเว้ยเผลอมันแอบแอบจูบนะเว้ยมันบอก
แล้วแต่เลยนะ
เรารู้เรารู้เรารู้จัก
ปากน่ารัก
เรารู้จัก
ใช่ไหม
เรารู้จักอยู่คนหนึ่ง
แม่งบ้าเพื่อนเขาอะ
ไหนวะ
คนนั้นหรือเปล่า
คนละฮะ
คนที่เราคิดหรือเปล่า
คิดดูดิว่ามันมีกี่คนแล้วอะ
ไม่รู้
เขาบอกว่าน่ารักเหรอ
เขาคงชอบปากเขาคงไม่ชอบอย่างอื่นหรอก
เขาบอกว่าน่ารักเหรอ อยากรู้เฉยๆ